เอาทีนี้เดี๋ยวพาไปแล่ในเรื่องของยาเสพติดกันนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่จากไล่หน่วยงานในเกาะสมุยนะคะเขาได้มีการส้นที่กำลังค่ะไปตรวจค้นวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลตะลิ่งงามค่ะหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะพอไปถึงค่ะพบเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดเสพยากันอยู่แล้วนะคะ
อืม
เรื่องนี้ค่ะนายอมรช่วยชูนายอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำกำลังกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่สิบห้าอำเภอเกาะสมุยรวมกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซี่ส่วนนาพื้นที่เกาะสมุยและการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งค่ะหมู่ห้าตำบลตะลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยหลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปมั่วซุ่มและก็สงสัยกันว่าพระสงฆ์ในวัดอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
ครับจากการสอบตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปนะครับรวมทั้งเจ้าอาวาสและพระลูกวัดลูกวัดเนี่ยมา ตรวจปัสสาวะนะครับพร้อมกับตรวจค้นกุฏิภายในกุฏิเนี่ยเจ้าอาวาสพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดหนึ่งชุดครับยึดไว้เป็นหลักฐานผลการตรวจปัสสาวะพบว่ามีนี่แหละครับมียาบ้าและในร่างกายของเจ้าอาวาสนะครับและก็พระลูกวัดจึงนำตัวไปยืนยันที่โรงพยาบาลเกาะสมุยซึ่งพ้นกรงกันทั้งสองยอมรับว่าเสพยาเสพติดจริงนะครับเบื้องต้นเนี่ยผู้ปกครองสงฆ์อนุญาตให้พระทั้งสองลาสิกขาต่อเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวอดีตทั้งพระทั้งสองนะครับพร้อมแจ้งข้อหายาเสพติดนะครับนะเสพยาเสพติด
อืม
ผิดกฎหมายทุกพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อืมวงการส่งแล้วนะยาเสพติดนะ